สภ.สุวรรณภูมิวันนี้ได้รับสั่งจากท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดให้มาปฏิบัติหน้าที่ รักษาความปลอดภัยนายกท่าน นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และคุณแพทองธารชินวัตรประธาน
นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ ท่านพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชครับเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับ และท่านถัดมาครับนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีครับเลขานุการคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติครับ พี่น้องครับบัตรอยู่ใสครับบัตรอยู่ใส
ประชาชนไหมครับมีโทรศัพท์ไหมครับถ้ามีรีบมาไวไว
ชูมาชูมา
ไวไว
สูงอีกสูงอีก
ไวไว ไวไว
และแน่นอนเปิดแฟลชโทรศัพท์มือถือจะสวยมากๆเลยอ่ะเยี่ยมเยี่ยม
พร้อมค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาร้องต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะทำงานหน่อยครับ
เอารวมพลังกันอีกสักรอบนะครับ
ไป
ชาวร้อยเอ็ดเรานะครับ
ไป
รีบมาไวๆเย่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 ยืนยันตัวตนเอาไว้ลงแอปหมอพร้อมเมื่อใดใช้สามสิบบาทรักษาทุกที่
บัตรประชาชน ใบเดียวสามสิบบาทรักษาทุกที่
เป็นนโยบายดีๆเพื่อประชาชน
ขอเสียงพี่น้องร้อยเอ็ดค่ะ
สวยงามมากครับ
คนร้อยเอ็ดอยู่ไหน
บัตรประชาชน ไปที่ที่ ถ้าอยากจะใช้ สิทธิ์นี้ต้องทำแบบไหน โยโย่ ไปบอกอสมหรือไปที่รพสตเพื่อยืนยันตัวตน เย้ สะดวก รวดเร็วปลอดภัยทุกคน เย้ เป็นนโยบายดีๆเพื่อประชาชน เอาไว้ลงแอปหมอพร้อมเมื่อใดใช้สามสิบบาทรักษาทุกที่
บัตรประชาชน ใบเดียวสามสิบบาทรักษาทุกที่
เป็นนโยบายดีๆเพื่อประชาชน ดีไหมครับนโยบายดีๆอย่างนี้สุดยอด
ขอเสียงพี่น้อง ชาวร้อยเอ็ดหน่อยค่ะ โครงการนี้ดีไหมคะ
ยกสูงสูง ยกสูงสูงนะครับ
บัตรประชาชน
ใบเดียวรักษาได้ทุกที่ แต่อยากจะใช้ สิทธินี้ต้องทำแบบไหน ไปบอกอสมหรือไปที่รพสตเพื่อยืนยันตัวตน เย้
สะดวกรวดเร็วปลอดภัยทุกคน
เย้ เป็นนโยบายที่ดีเพื่อประชาชน เอายกสูงๆครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะ
นโยบายอย่างนี้ครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์นะคะท่านช่วยดูแลในเรื่องของอาหารนะคะสำหรับคณะและสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมือง
บัตรประชาช น
ใบเดี
ร้อยเอ็ดค่ะ
ยวรักษาได้ทุกที่ ถ้าอยากจะใช้ สิทธินี้ต้องทำแบบไหน เอาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มีบัตรประชาชนไหมครับโทรศัพท์ไหมครับถ้ามีรีบมาไวๆเย้เย้เย้ยืนยันตัวตนเอาไว้ลงแอปปลอมเมื่อใดใช้สามสิบบาทรักษาทุกที่
บัตรประชาชน ใบเดียวสามสิบบาทรักษาทุกที่
เป็นนโยบายที่ดีเพื่อประชาชน เอ้าชาวร้อยเอ็ดครับ ชูสูงๆครับเพื่อให้ทั้งประเทศไทยได้มองเห็นว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับ ดีใจมากนะครับที่เป็นตัวแทนของจังหวัดในประเทศไทยนะครับ เปิดโครงการนี้นะครับ
ขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ
อ่า
และขอขอบขอบพระคุณโครงการดีๆนี้ค่ะ
ใช่ครับกับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะครับนอกเหนือจากนี้
ขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ค่ะดูแลเรื่องอาหารสำหรับคณะและก็พี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
สามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว
ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วณจังหวัดร้อยเอ็ด
สวยงามมากครับ ทุกท่านครับถ้ามองไปที่หอโหวตนะครับ เราจะเห็นโลโก้ของกระทรวงสาธารณสุข สวยเด่นเป็นสง่าอยู่นะครับ ใครมีกล้องหยิบกล้องมาถ่ายภาพได้เลย